นี้เป็น EP ที่ 6 สั้นๆนะครับนักเรียนใครยังไม่ได้เรียน EP ที่1ถึง5อย่าลืมไปเรียนนะครับใครหาไม่เจอเดี๋ยวครูแปะลิงก์ playlist เฉลยข้อสอบ E-EXAM 68 ไว้ที่ใต้ comment มันจะเป็นการรวมทุกคลิปที่ครูอัดของปี 68 นะครับนักเรียนไปเรียนกันได้ เรียนเพื่อเป็นแนวทางในการสอบ E-EXAM รอบต่อไปเรียนเพื่อเป็นแนวทางของการสอบ paper หรือกอพิเศษของปี 68 และกันนะครับนักเรียนจะเห็นว่าปี 68 มันก็มีการออกข้อสอบในรูปแบบต่างๆทำให้เราเตรียมตัวได้ตรงประเด็นมากขึ้นนะครับดังนั้นการเฉลยข้อสอบนอกจากการดูเฉลยแล้วมันยังเป็นแนวทางของการเตรียมตัวได้ด้วยดังนั้นอยากให้นักเรียนติดตามทุกคลิปแม้นักเรียนยังไม่สอบหรือสอบไปแล้วก็ขอให้ติดตามคลิปอื่นๆด้วยเพื่อเป็นแนวทางในการสอบในวันข้างหน้าการันตีว่าเป็นประโยชน์แน่นอนวันนี้ฝนตกนะครับนักเรียนถ้ามีเสียงฟ้าร้องเข้าไปในคลิปก็ ขอให้ทราบว่ามันฝนตกนะครับเรียนครูตัดเสียงไม่ได้ประมาณนั้นนะครับครูอัดแบบสดๆเลย มาเรียนกันครับนักเรียนวันนี้เป็นรอบของ 27 เมษายน 68 ครูรวบรวมมาให้ทั้งเช้าและบ่ายเนาะคราวนี้รอบบ่ายครูมี5ข้อเลยแต่รอบเช้ามี3ข้อก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครมีเพิ่มเติมแปะให้ครูได้เดี๋ยวครูก็จะไล่เฉลยทำเรื่อยๆเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการสอบของทุกคนแบบฟรีๆนะครับนักเรียนรบกวนนักเรียนกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปของครูถ้านักเรียนไม่กดกระดิ่งจะไม่ได้รับการแจ้งเตือนถ้านักเรียนไม่กด Subscribe นักเรียนจะไม่เห็นคลิปครูโอเคนะครับดังนั้นการกด Subscribe และการกดกระดิ่งแจ้งเตือนมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเตรียมตัวสอบของทุกคนรับรองคลิปทุกคลิปครูเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับนักเรียน สำหรับการสอบอนุกรมทุกคนย่อมรู้ว่ามันไม่มีหลักการคิดแน่นอนแต่ตัวแต่นักเรียนควรจะรู้รูปแบบอนุกรมทั้งหมดว่ามันเป็นไปได้กี่แบบอาจจะมีเว้นระยะตีแฉกถูกไหมครับนักเรียนเว้นระยะตีแฉกเพิ่มลดคงที่ สะสมนักเรียนก็ต้องรู้ว่ามันเป็นแบบไหนได้บ้างเราจะได้เตรียมตัวได้ถูกต้องมาในวันนี้น่าสนใจนะมีอนุกรมแบบจินตนาการด้วยเดี๋ยวมาดูกันครูเรียกคำๆว่าอนุกรมตามอำเภอใจถ้านักเรียนไม่เคยเรียนนักเรียนจะไม่ทราบแน่นอนดังนั้นการเรียนมีประโยชน์ครับใครยังไม่เคยเรียนกับครูไปเรียนได้ครับคอร์สติวอนุกรมแปะไว้ที่ใต้ comment นักเรียนมองไปที่ใต้ comment ครูปักหมุดคลิปไว้ให้แล้วนะครับครูพูดเร็วๆเพื่อให้มันจบตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราไปติวกันครับ ผ่านนะครับเรียนมาเริ่มอันนี้เป็นรอบเช้า3รอบเช้า3ข้อมาเริ่มกัน ข้อนี้เป็นลักษณะของอนุกรมสะสมถ้าใครเคยเรียนกับครูครูก็เคยสอนครับนักเรียนดูเป็นการสะสมแบบไหนสังเกตอันนี้เป็นการสะสมแบบนี้29 29เกิดจาก13บวก16อะไรครูให้เห็นภาพนะนี่คือตัวหน้านี่ตัวหลังปะ ตัวหน้าบวกตัวหลังได้ตัวต่อไปครูเขียนอย่างนี้ชัดเจนมากขึ้นปะ แบบนั้นเลยมาดูต่อมา45ใช่ไหม45 45เนี่ยเกิดว่าเกิดจากอะไรครับก็เกิดจาก16บวกกับ29ป่ะ45ครูขออนุญาตเขียน ต่อมา ตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวหน้าและก็กลายเป็นตัวหลังนักเรียนมองภาพออกใช่ไหมครับตัวหลังเกิดจากตัวหน้า2ตัวบวกกันเนี่ยครับเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นเนาะต่อมา ตัว 74นักเรียนเดาถูกอยู่แล้ว74เกิดจากอะไรครับเกิดจาก29บวก45มันก็คือตัวหน้าตัวหลังเหมือนเดิม ตัวหน้าตัวหลังขออนุญาตเขียน ตัวหน้าและก็ตัวหลัง เห็นไหมครับ มองภาพชัดเจนมากเนี่ยบวกกันน่ะ29เกิดจาก13บวก16ต่อไป45ก็เกิดจาก16บวก29ใช่ไหมครับแล้วก็74 74ก็เกิดจาก29บวก45นั่นเองจะเห็นภาพว่ามันก็เป็นคู่ๆใช่ไหม คู่นี้ กลายมาเป็นตัวต่อไปใช่ไหมแล้วก็ขออนุญาตขีดนะเรียนแล้วก็คู่นี้ นี่คู่นี้มันไปทีละคู่ก็จะเป็นตัวต่อไปใช่ปะ ต่อมาคู่นี้หน้าหลัง ก็จะกลายเป็นตัวต่อไป คราวนี้นักเรียนเดาถูกแล้วล่ะต่อไปก็ขยับอีกตัวหนึ่งแสดงว่าตัวนี้จะกลายเป็นตัวหน้าแล้วจะกลายเป็นตัวหลังบวกกันใช่ปะก็จะได้ตัวถัดไปครูเขียนนี้ชัดเจนเนาะง่ายๆ แสดงว่าตัวถัดไปนั้น เกิดจาก45บวกกับ74รวมกันก็กลายเป็น9 7 8 9 10 11 119ใครตอบ119ก็จะได้ข้อนี้ ข้อนี้ลักษณะง่ายๆครับเนี่ยเป็นอนุกรมที่เราเรียนกันอยู่แล้วเราเรียกอนุกรมแบบสะสม สะสมข้อนี้เกิดจากตัวหลังนะเรียนตัวหลังเกิดจากตัวหลังเท่ากับตัวหน้าบวกตัวหน้าเห็นไหมเนี่ยสองตัวหน้าครับ ครูเขียนนี้ด้วยกันตัวถัดไปแล้วกันนะตัวถัดไปจะเกิดจากตัวหน้าบวกตัวหลังชัดเจนไหมเนี่ยตัวถัดไปเช่นตัวถัดไปคือ29ใช่ไหมเนี่ย29ตัวถัดไปเป็นตัวถัดไป ก็จะเกิดจากตัวหน้าบวกตัวหลัง อยากให้เรียนอธิบายชัดเจนตัวหน้ากับตัวหลังนี่ตัวหน้าและก็ตัวหลัง ตัวหน้าคือ13ตัวหลังคือ16 13บวก16ก็เท่ากับ29เห็นปะ ตัวถัดไปเท่ากับตัวหน้าบวกตัวหลังประมาณนี้นะ นี่ก็คือรูปแบบการอนุกรมแบบสะสมอีกแบบหนึ่ง ซึ่งปกติก็แบบนี้ก็ออกประจำ เป็นเรื่องปกติครับปีเก่าๆก็ออกดังนั้นนักเรียนเตรียมตัวไว้นักเรียนรู้แนวทางก็จะเตรียมตัวได้ถูกต้องเนาะสรุป29เกิดจาก13บวก16แล้วก็45เกิดจาก16บวก29แล้วก็74 29บวก45 119ก็เกิดจาก45บวก74คำตอบคือ119ครูผ่านครับข้อต่อมานักเรียนต้องทราบเนาะอนุกรมถ้าเราคิดเราเดาความสัมพันธ์ได้เร็วเราก็ทำถ้าเราเดาความสัมพันธ์ได้ช้าหรือเป็นหลุมพรางข้อสอบเขาออกไว้มาให้เราตกหลุมนักเรียนก็กระโดดข้ามไปก่อนแล้วค่อยย้อนมาทำนะครับอย่าตกหลุมพรางทำข้อใดข้อหนึ่งจนไม่ได้บริหารเวลาเราจะต้องบริหารเวลาเพื่อจะทำข้ออื่นๆด้วยเราไม่จำเป็นต้องได้เต็มเราไม่จำเป็นต้องได้มากที่สุดเราขอแค่ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนดนักเรียนก็จะเพียงพอต่อการสอบกพ.ภาคกไม่ได้เอาไปใช้บรรจุราชการขอแค่ผ่านเฉยๆส่วนการบรรจุราชการคือขอกับคอเคลียร์นะครับเนี่ย ดังนั้นนักเรียนจะได้มากได้น้อยได้คาบเส้นได้หมดครับขอให้ผ่าน บริหารเวลาก็พอมาดูข้อต่อมา ข้อต่อมาเป็นการตีแฉกเห็นไหมครับ ครูย้ำเสมอปีนี้สำนักงานกพเหตุผลชัดเจนการตีแฉกส่วนใหญ่ตีแฉก2ชั้นจบมันไม่ได้เยอะเข้าใจไหมครับดูข้อนี้ ตีแฉกครับ -2 -6 ลบอะไรเนี่ย -10 ต่อไป -14 -2 -6 -10 -14 ต่อไปไม่รู้ ลบสี่เหลี่ยมไหมเราไม่รู้ถือว่าเราไม่รู้นะครับเพราะมันยังไม่คงที่เนาะตีแฉกต่อ -2ระบบจำนวนเต็มเนาะ -2 -4ได้ -6 -6 -4ได้ -10 -10 -4ได้ -14 -14นักเรียนเดาได้แล้วคงที่เนาะ -4ได้ -18ตรงนี้ โอเคไหมครับสังเกตตีแฉกคงที่แล้วหยุด แสดงว่า -18เป็นจุดสุดท้าย ดังนั้น47ดูดีนะ -18นักเรียนเอา47 -18คำตอบก็เหลือ29คำตอบสุดท้ายครับ29ก็ได้29เป็นคำตอบ ย้ำอีกทีอนุกรมนี้ก็คืออนุกรมแบบตีแฉก ครูสอนอยู่แล้วครับไปเรียนได้เลยครับเป็นเรื่องปกติอันนี้ปกติเลยออกบ่อยทุกปีด้วย และสังเกตให้ดีครับเวลานักเรียนไปเรียนนักเรียนสังเกตดีว่านักเรียนถูกหลอกมากเกินไปหรือเปล่า ข้อสอบที่นักเรียนทำมันอ้างอิงจากความเป็นจริงหรือว่าคิดตามอำเภอใจ นักเรียนไปเจอตีแฉก7ชั้น8ชั้นข้อสอบคงไม่ออกอย่างนั้นครับเรียนมันโอเวอร์ใครก็คิดได้ 7-8 ชั้นแต่มันเสียเวลาใช่ไหมล่ะดังนั้นข้อสอบออกประมาณนี้แหละนักเรียนนับชั้น1 2ลองไปดูย้อนที่ครูสอนเนาะปีก่อนหน้านี้ครับวันที่26วันที่27อะไรเงี้ยครับวันนี้วันที่27เนาะ26วันที่แล้วอ่ะก็ตีแฉก2ชั้นเหมือนกันทั้งรอบเช้ารอบบ่ายอันนี้ก็เหมือนกันตีแฉก2ชั้นเห็นไหม โดยปกติเขาออกไม่เยอะชั้นไม่เยอะครับอันนี้2ชั้น ก็เจอคำตอบแล้ว ครูผ่านนะข้อนี้ตีแฉกตอบ29ข้อต่อมาอันนี้ก็ออกบ่อยครับ เป็นลักษณะของอนุกรมคงที่แต่ใช้เศษส่วน มาดู ครูให้ดูอันนี้เกิดจากอะไรรู้ไหมครับเนี่ยเกิดจากการคูณด้วย4ส่วน5คูณด้วย4หารด้วย5นั่นแหละพูดง่ายๆมันคือการคูณ4หาร5เนี่ยมันคือการคูณด้วย4ก่อนนักเรียนนึกในครูทำให้ดูเดี๋ยวเรียนงง <laughs> มันคือจริงๆมันคืออย่างนี้เนี่ยอย่างนี้จริงๆมันคืออย่างนี้คูณด้วย4ครับ จริงๆมันคืออย่างนี้หารด้วย5จริงๆหลายๆคนงงใช่ป่ะจริงๆรูปลักษณ์ที่ถูกต้องของมันก็คือมันคูณ4แล้วหารด้วย5ครับถูกปะนั่นคือคำตอบของมันนั่นคือหลักการแต่ว่าการคูณด้วย4หารด้วย5มันสามารถเขียนในรูปง่ายๆ ของเศษส่วนว่าคูณด้วย4ส่วน5ครูสอนนี้เข้าใจไหมครับง่ายๆมันเขียนได้อีกแบบหนึ่ง อย่างนี้ แล้วเวลานักเรียนคิดก็คิดปกติ 5 1 5 5 1 5 6เหลือเศษ1ชัก2 5 2 10 11 12 5 5 25ถูกปะ อย่างงี้ปะแล้วนักเรียนก็เอา125คูณ4ขีดให้ดูเล่นๆ4 5 20เป็น0 2 4 2 8 9 10เป็น0 1 4 1 4เป็น5ก็ได้500นักเรียนจะรู้ว่าอ๋อทุกบรรทัดมันจะคูณได้4ส่วน5ครูขออนุญาตลบนะ กระดาน ทดให้นักเรียนเห็นครับว่ามันมีอยู่จริงมันคิดได้จริงครับเป็นปกติเลย ครูก็คิดได้แต่ว่าเฉลยก็ต้องเฉลยให้เร็วเนาะเดี๋ยวมันน่าเบื่อก็คือนักเรียนรู้อยู่แล้วล่ะวิธีคิด ต่อครับ อันนี้ก็คูณได้4ส่วน5ดูด้วยตาก็รู้แล้วใช่ไหมเรียนให้ดูเล่นๆ500คูณ4ส่วน5 5 1 5 500เป็น500 100คูณ4ได้400เห็นไหมตรงเป๊ะ คงไม่ต้องคิดแล้วเนาะ ดังนั้นตัวต่อมา ก็ วัดคณิตศาสตร์เฉยๆคูณ4ส่วน5แล้วก็คูณ4ส่วน5แสดงว่าคำตอบสุดท้ายก็ต้องคูณ4ส่วน5โดยคำตอบสุดท้ายลอกมาจาก256คูณ4ส่วน5ใช่ไหมครูคูณให้ดู นักเรียนเอา256คูณ4ส่วน5ขออนุญาตสอนช้าๆ256คูณ4ส่วน5ด้านล่างมันตัดไม่ได้ใช่ไหมนักเรียนก็คูณไปเลยคูณด้านบนคูณด้านบนได้1024คูณด้านล่างได้5ครูสอนนี้เข้าใจปะอ่ะตอบก่อน1024หารด้วย5อย่างนี้ ลบ อนุกรมนี้เรียกว่าอนุกรมลดลงคงที่นักเรียนสังเกตค่าลดลง ขออนุญาตเขียน อนุกรมนี้เรียกว่าอนุกรมลดลงคงที่ครูก็สอนครับ ครูสอนครบทุกอย่างแหละนักเรียนเรียน แล้วครูก็สอนไว้ชัดเจนนักเรียนรู้ได้ไงว่าลดลงคงที่สังเกตค่าตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับเห็นไหม4ส่วน5ทั้งหมดเลย แล้วมันทำให้ค่าลดลงไปเรื่อยเห็นไหมครับลดลงคงที่นั่นเองดูตัวสุดท้ายนิดนึงเรียนขอสอน ตัวสุดท้ายเขาแกล้งเราได้2แบบใช่ป่ะเนี่ยเขาอาจจะให้ตอบแบบนี้เลยครูไม่รู้ว่า choice จริงๆนักเรียนเป็น choice แบบไหนใครรู้ก็ comment ขำๆให้ครูฟังก็ได้นะครับ อาจจะตอบ1024ส่วน5ได้เลย1024ส่วน5ได้เลยหรือว่าเขาจะให้เราทำเป็นจำนวนคละเช่น1024ครูหารโชว์เลยนะหารด้วย5 5 2 10หมดแล้วชัก2ลงมาใช่ปะ ไม่ได้เติม0ให้เขาชัก4 5 4 20เหลือเศษเท่าไหร่เหลือเศษ4จำนวนคละนักเรียนก็จะตอบว่า204เศษที่เหลือเศษ4ส่วน5เนี่ยครับคำตอบครูสอนนี้เข้าใจปะ แบบนี้ เขาอาจจะให้นักเรียนตอบ204เศษ4ส่วน5ก็ได้นะอันนี้เขาเรียกเศษส่วนจำนวนคละใช่ปะ อันนี้เรียกเศษส่วนเกินใช่ปะแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาจะให้ตอบแบบไหนเราทำได้หมดเห็นไหมคณิตศาสตร์เอาอีกแบบหนึ่งไหมครูทำโชว์อีกแบบหนึ่ง โชว์ เมื่อกี้นะนักเรียนจดไว้นะฝึกครับต่อไปถ้าครูทำเป็นทศนิยม ใส่จุดเติม0 5 8 40 5 8 40ได้แล้วนี่ นักเรียนก็ถ้าตอบเป็นทศนิยมนักเรียนตอบ 204.8 ใช่ปะถ้าตอบเป็นเศษส่วนจำนวนคละครูคิดให้ดูไปแล้วเมื่อกี้204เศษ4ส่วน5เนี่ยเขาจะให้ตอบแบบไหนเราก็ทำได้หมดมันอาจจะตอบได้ทั้ง3แบบขึ้นกับว่าโจทย์เขาเลือกคำตอบสุดท้ายเป็นแบบไหนแบบนี้ 1024ส่วน5 204.8 เพราะจับหารกันใช่ปะแล้วก็204เศษ4ส่วน5แล้วแต่ครูทำให้ดูบนกระดานเลยโอเคไหมครับไม่ว่าจะทำแบบไหนเราทำได้หมดแหละถ้าเรารู้คณิตศาสตร์มันไม่ได้โอเวอร์เรียนเขาออกคณิตศาสตร์พื้นฐานครับครูก็ไม่ได้คิดเกินเลยเห็นปะครูคิดง่ายๆซื่อด้วยครูคิดซื่อด้วยครูชอบคิดแบบซื่อๆครับคิดลึกมันไม่จริงหรอกคณิตศาสตร์ถ้าคิดลึกขนาดนั้นเราคงต้องไปสอบเข้ามหาลัยครับการสอบกพไม่ใช่การสอบเข้ามหาลัยคนละอย่างกันเลยถ้าพูดตามตรงแบบจริงใจก็คือเบากว่าเยอะครับ ผ่านครับ ต่อมา รอบบ่ายกันบ้างรอบบ่ายใช่ปะอันนี้เป็นรอบบ่ายแล้วรอบบ่ายรอบเช้าได้มา3ข้อมาดูรอบบ่ายรอบบ่ายได้มา5ข้อดูไว้เป็นแนวทางนะครับนักเรียน11ไป20นี่ตีแฉกแล้วเนาะ บวก9แล้วก็ บวก18บวก36 98 36บวก72บวก ไม่รู้ข่าวไว้ติดไปโอเคไหมครับ บวก9บวก18บวก36บวก72บวกสี่เหลี่ยม นักเรียนมองภาพก็รู้แล้วคงที่แล้วเนาะ9คูณ2ได้18 18คูณ2ได้36 36คูณ2ได้72ใช่ไหมครับ แล้วก็72คูณอะไรเรียนเดาได้แล้วก็ต้องคูณ2ใช่ไหมเพราะว่าค่าคงที่แล้ว ได้144อ่ะให้ดูเล่นๆคงที่แล้วใช่ปะจากนั้นตัวเลขที่เรียนจัดการก็คือ146เอามาบวกกับ144 146บวกกับ144นักเรียนก็ได้ออกมา6 8 9 10ทด1 4บวก4เป็น8บวก1เป็น9 290เช็คคำตอบเล่นๆ290นักเรียนสังเกตเห็นว่าตามที่ครูบอกครับ อนุกรมแบบตีแฉก1 2อันนี้อีกแล้วครับรอบเช้าเมื่อกี้แฉก2ชั้นอันนี้รอบบ่ายก็แฉก2ชั้นเห็นไหม ส่วนใหญ่ออกแบบนี้นะครับนักเรียนไปเรียนอะไรแฉก7ชั้นนะครับถ้าทำแบบนั้นจริงตายโอเคนะครับ ครูพานตีแฉกครูก็สอนไปเรียนครูได้เนาะอันนี้เดาง่ายเรียนถ้าพูดจริงครูพูดขำๆ ถ้านักเรียนเห็นตัวเลขเยอะเยอะเกินไปเนี่ยมันคงไม่มีความสัมพันธ์หรอกตัวเลขเยอะเกินเนี่ยลองเดาส่วนใหญ่ถ้าเลขเยอะเกินมันจะเป็นเว้นระยะ อนุกรมเว้นระยะใช่ไหมลองเว้นดู -2ป่ะด้านบน-2ใช่ไหม แล้วก็-2เป็นระยะ มันจะคงที่หมดเห็นไหมเนี่ย-2 -2แล้วก็โดดข้ามแสดงว่ามันข้ามจุดไข่ปลาแสดงว่าไม่เอาใช่ป่ะเนี่ยเป็นจุดหลอกเอามาเอาตัวล่างครับ +2เห็นปะ +2กับ-2 +2 +2 +2 11 12 13แสดงว่า ลงพอดีเป๊ะ11 บวก2คำตอบของข้อนี้นักเรียนจะได้13ครับ ออกแบบง่ายๆครับอันนี้อนุกรมเว้นระยะครับ ถ้านักเรียนเคยเรียนกับครูนักเรียนนึกออกอยู่แล้วข้อนี้อนุกรมเว้นระยะ ชัดเจนเว้นด้านบน-2เว้นด้านล่าง+2แล้วแต่นั่นก็คือเว้นระยะเนาะเป็นการข้ามช่วง ขออนุญาตไฮไลท์ให้นักเรียนเห็นชัดเจนนี่เว้นระยะตัวนี้มาตัวนี้มาตัวนี้เห็นเขียวๆไหมครับแล้วก็มาลง13มันก็จะลงล็อกด้วยการเว้นระยะพอดีพอดีครูผ่าน ต่อมาดูข้อนี้อันนี้เห็นปะถ้านักเรียนไม่เคยเรียนตกใจนะเนี่ย ครูขออนุญาตเขียนแบบขำๆนะ อันนี้คืออนุกรมครูขอเรียกเลยอนุกรม จินตนาการก็คืออะไรก็ได้เนี่ยถ้าไม่เคยเรียนนักเรียนตายครับ อนุกรมจินตนาการหรือครูเรียกขำๆว่าอนุกรมตามอำเภอใจ ออกอะไรก็ได้แบบนี้ครับนักเรียนจะเห็นรูปลักษณ์ถ้านักเรียนเจอแบบนี้อนุกรมจินตนาการอนุกรมตามอำเภอใจถ้าเราเคยเรียนมาก่อนอาจจะพอนึกได้แต่ถ้าเราไม่เคยเรียนมาก่อนมันคือหลุมพรางครูย้ำอีกทีมันคือหลุม ถ้านักเรียนนึกไม่ออกจะทำข้ามไปก่อนไม่งั้นนักเรียนตายข้อนี้ไม่มีเวลาทำข้ออื่นตายจริงๆนักเรียนจินตนาการทำตามครูนะนักเรียนทำข้อนี้ไม่ได้ก็แค่2คะแนนไปทำอุปมาอุปไมยได้มันก็ได้คะแนนทดแทนกันถูกปะข้อสอบคิดคะแนน ถูกปะเนี่ยหลายๆคะแนนมารวมกันดังนั้นนักเรียนก็ต้องทราบว่าการจะผ่านคณิตไม่เกี่ยวกับคณิตอย่างเดียวการจะผ่านวิชาที่1ประกอบด้วยคณิตไทยอุปมานักเรียนสามารถทำทั้ง3วิชารวมกันให้ผ่านก็ยังได้เข้าใจครูพูดปะดังนั้นไม่จำเป็นต้องเน้นข้อใดข้อหนึ่งข้ามได้ข้ามถ้านึกไม่ออกข้ามถ้าทำได้ก็ทำเคลียร์ไหมครับพูดชัดเจนนะ คณิตไม่ใช่คณิตนักเรียนเขาเรียกความสามารถในการวิเคราะห์ความสามารถในการวิเคราะห์ครูเรียกสั้นๆเนาะวิชาวิเคราะห์ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะนักเรียนจะได้เข้าใจลึกซึ้งสอนไปด้วยเขียนไปด้วย วิเคราะห์เนี่ยมันมีคณิต วิชาที่1นะไทย อุปมาเนี่ยแยกกันนะ ครูสอนโชว์เลยไทยมี30ใช่ปะ อุปมามี10อะไรเงี้ยครับโอเคปะ40แล้วอ่ะคณิตมี60ประมาณนี้เนาะ แต่จริงคณิตก็ไม่ใช่60หรอกครูพูดขำๆคณิตมี50เพราะว่ามีเงื่อนไขภาษาไม่ถือว่าเป็นคณิตก็ได้เนาะเงื่อนไขภาษาอีก10ไงประมาณเนี้ยเนี่ย60 70 80เนี่ย100นักเรียนต้องการ60คะแนนดังนั้นนักเรียนยังมีไทยยังมีอุปมานะครับนักเรียนไม่จำเป็นต้องทำคณิตได้ทั้งหมดครูพูดชัดเจนไหมครับ ครูก็เคยสอนอุปมานะครับดังนั้นนักเรียนไปเรียนกับครูได้ครูขออนุญาตลบ คณิตไม่ใช่คณิตวิชาเดียวนะอย่าไปเข้าใจผิดผ่านสมมตินักเรียนเจอหลุมพรางแบบนี้ข้าม เดี๋ยวมาดูว่าหลุมพรางไง นักเรียนมาดู128คือ128ส่วน1ใช่ปะนักเรียนดูนี่ครับเขาเล่นอย่างนี้เลยนะนักเรียนคิดว่าตามอำเภอใจไหมล่ะ ความสัมพันธ์ของคณิตแบบนี้ตามอำเภอใจนี่อย่างนี้เนี่ย ดูนะนี่คูณ3ไขว้ลงมา3นี่ก็คูณ3สีชมพูนะเรียนสีชมพูคูณ3แล้วก็ไขว้ลงมาคูณ3ด้านล่าง27คูณ3นะ27คูณ3ได้80 27คูณ3ได้81ใช่ไหมครับนักเรียน คูณให้ดู27คูณ3 3 7 21ใส่1ทด2 3 2 6 7 8 81เนาะบางทีครูเขียนเพลินได้81นะครับ27 3 81ขออนุญาตลบ นักเรียนจะพบว่า81เห็นไหม27คูณ3ได้81นักเรียนจะพบว่า ขอเขียนสั้นๆลูกศรสีชมพูใช่ปะ ลูกศรสีชมพูนะลูกศรสีชมพูคือการคูณ3ขออนุญาตเขียนตรงนี้1คูณ3ได้3 3คูณ3ได้9 9คูณ3 27 27คูณ3 37 21ใส่1ทด2 3 2 6 7 8เป็น81สีชมพูคูณ3โอเคไหม ต่อไปนักเรียนดูนะถ้าไม่เคยเรียนไหม128มาข้างล่างนะ128หาร2นักเรียนลอง128ขออนุญาตเขียน128หาร2 2 6 12 2 4 8ได้64จริงๆด้วยถูกปะ อ่ะหาร2นะ สีม่วงนะสีม่วงหาร2ดู นักเรียนคิดว่าจะเรียกอนุกรมด้วยอะไรครับ ไม่มีความสัมพันธ์ชัดเจนนะแบบนี้คณิตศาสตร์ไม่ทำอย่างนี้หรอกอันนี้เขาก็แค่เล่นๆครับวัดชาววัดไหวพริบไปเฉย คนออกข้อสอบครูไม่ได้ว่าผิดนะไม่ได้ผิดหรอกแต่เขาวัดไหวพริบเป็นว่าอำเภอใจ นักเรียนก็ต้องเคยเรียนมาบ้างเห็นไหมครับหรือว่าอย่าตกหลุมพรางกระโดดไปทำข้ออื่น หาร2 64หาร2ได้32แล้ว32หาร2ได้16 16หาร2 8ใช่ไหม8ส่วน81คำตอบสีม่วงหาร2ครูขออนุญาตเขียนตรงนี้ อ่ะ จบแล้วนะ สีชมพูเห็นไหมเนี่ยสีชมพูคูณ3ไปเรื่อยๆไขว้ขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างขออนุญาตเขียนหนึ่งที นี่ครับคูณ3คูณ3คูณ3แล้วก็คูณ3เห็นป่ะ สีชมพูคูณ3โอเคนะเอาอีกเอาอีก ต่อไปสีน้ำเงินแล้วกันนะ ครูเอาน้ำเงินมาตัด ดูสีน้ำเงินครูหาร2 64หาร2 32หาร2 16หาร2มันก็คือตรงนี้ ตัวหนึ่งคูณ3อีกตัวหนึ่งหาร2คำตอบเรียนจะได้8ส่วน81นักเรียนว่าตามอำเภอใจไหมล่ะถ้าไม่เคยเรียนมาก่อน ครูสอนไปเป็นแนวทางนะเจอแบบนี้จริงๆถ้าเรียนนึกไม่ออกต้องข้ามนะครับเขาหลอกเราได้ นี่ก็ถือว่าตามอำเภอใจระดับหนึ่งนะครับเนี่ย ไม่ใช่เว้นระยะไม่ใช่สะสม ไม่ใช่ตีแฉก ตามอำเภอใจ <laughs> เข้าใจไหมครับเป็นไงครูว่าใครโดนรอบบ่ายถือว่ายากพอสมควรครับเพราะว่ามีตามอำเภอใจ2ข้อมาดูข้อนี้ข้อนี้ก็ถือว่าตามอำเภอใจนะดูหลายๆคนคิดว่าตีแฉกขออนุญาตเขียนครับอันนี้บวก3อันนี้บวก10เป็น17เนาะ หลายๆคนโอ้โหง่ายแล้วตีแฉก บวก27แล้วก็บวกอะไรครับ บวก3บวก10บวก27บวก71แล้วก็บวกอะไรไม่รู้ใส่สี่เหลี่ยมไว้ก่อนขำๆบวก3บวก10บวก27แล้วก็บวก71ใช่ไหมครับ7 4 5 7 8 10 11ถูกต้องแล้วก็บวกสี่เหลี่ยมได้ตรงนี้ ต่อมา <laughs> มาดูนะขำๆดูดีๆนะช้าๆตัวต่อมา บวก7ดูนะดูดีๆนะ บวก17ต่อมาดูนะ บวก44คิดว่าบวกอะไรเนี่ยยังไม่คงที่เนี่ย บวกสี่เหลี่ยมไว้ก่อน ปกติตามที่ครูสอนใช่ป่ะอนุกรมกพปกติ2แฉกเขาน่าจะพอดีแล้วใช่ป่ะ พอดีแล้วเนาะ แต่นี่เฮ้ยทำไมมันไม่คงที่สักทีเด็กก็เอ้ยงงใช่ไหมครับนักเรียนดูดีถ้าเรามีไหวพริบแอบมองเล่นๆนี่ครับนี่ก็ตามอำเภอใจเหมือนกันนะดู ดีๆนะเห็นอะไรบางอย่างไหม7อยู่ตรงนี้ป่ะ ใช่ไหมอ่ะต่อ17อยู่ตรงนี้ป่ะ แฉกที่2ตรงกับตรงนี้44อยู่ตรงนี้ป่ะเฮ้ยเล่นอย่างนี้เลยเหรอถูกป่ะนักเรียนนี่ก็ตามอำเภอใจนะเอาตัวเลขข้างบนมาบวกข้างล่างเรียนชัดเจนไหมครับดังนั้นนักเรียนเดาได้ไม่ยากหรอกแสดงว่าตัวเนี้ย มันก็จะลงตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้นักเรียนรู้ทันทีมันคือ1 1อะไรครับ115ตรงนี้ ใช่ปะ ยังทันคุยอยู่ไหมต่อมานักเรียนก็จัดการทีละขั้นถอยจากล่างขึ้นบนครับ ตรงนี้ตามทันแล้วเนาะ115ไปเจอกับ71 115ไปเจอกับ11 7 8ได้186ใช่ปะ แล้ว186 186ไปเจอกับ115ทด1 8 9 10ทด1 301ใช่ปะนักเรียนก็ได้คำตอบ301สุดท้ายเรียบร้อยครับ อันนี้ก็ถือว่าตามอำเภอใจนะอย่าบอกว่าตีแฉกนะตีแฉกมันจะต้องเริ่มคงที่ใช่ปะแต่จริงแล้วมันจบตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยนี่ เฮิบตรงนี้นี่ ดูดิครับเนี่ยเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหมชั้นที่2เนี่ยอันนี้ครูก็ถือว่าเป็นอนุกรมตามอำเภอใจเหมือนกันออกอะไรก็ได้ให้สังเกตความสัมพันธ์เห็นไหม ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นหลุมพรางได้ถ้ามันเป็นหลุมพรางแบบนี้นักเรียนขำๆนะอย่าตกใจข้ามไปก่อนนึกออกค่อยมาทำแต่ถ้าเรียนเคยดูข้อสอบมาบ้างก็พอนึกออกว่าแบบนี้ก็ออกได้หรือแบบนี้ครูบอกเลยแบบนี้รอบที่แล้วเนี่ยครับรอบที่ผ่านมาเดือนมีนาครับก็ออกข้อนี้เหมือนกันขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างออกมาแล้วครับ แต่แค่มันไม่ได้เป็นรูปแบบชัดเจนหมายถึงว่าไม่ใช่ตีแฉกไม่ใช่เว้นระยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่มันเป็นรูปแบบตามอำเภอใจแต่ตามอำเภอใจถ้าเราเคยรู้ว่าออกมาก่อนก็ทำได้ ตามภาพดังนั้นนี่คือการ เหตุผลของการเรียนเฉลยนักเรียนจะได้แนวคิดโอเคนะครูพยายามทำให้เห็นภาพข้อนี้เหมือนกัน ครูพาน ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้ายไม่ยากใครเคยเรียนกับครูก็ทำได้แน่นอนข้อนี้อยู่ในฤทธิ์ที่ครูสอนอยู่แล้วครับเราเรียกอนุกรมแบบสะสม สะสมตัวนี้ ตัวนี้บวกตัวนี้ จะได้ตัวนี้ ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้บวกตัวนี้ ก็จะได้ตัวนี้ใช่ไหมครับนักเรียน25ก็คือตัวถัดไปอ่ะนั่นแหละก็เหมือนข้อที่ครูสอนแหละนักเรียนเหมือนกันตัวถัดไปเท่ากับตัวหน้าครูพยายามเขียนให้ได้ดูหลายแบบใช่ไหมตัวถัดไปเท่ากับตัวหน้า2ตัวบวกกันใช่ไหมครับ25บวก13ได้38แล้วก็13บวก38ได้51นักเรียนมองออกใช่ไหมครับ ต่อมา31บวก51ได้เท่าไหร่ครับ ได้89ใช่ไหม ดังนั้นนักเรียนก็รู้อยู่แล้วละตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้51กับ89รวมกัน51กับ89ให้ดูเล่นๆ51 8 9 9 0ทด1 8 9 10 140คำตอบก็คือ140นั่นเอง เป็นไงครับนักเรียนเห็นภาพชัดเจนเนาะก็ อนุกรมเว้นระยะอนุกรมสะสมถูกไหมครับอนุกรมตีแฉกก็เป็นอนุกรมที่ออกบ่อยๆอยู่แล้วล่ะ อนุกรมลดลงคงที่เพิ่มคงที่อะไรเงี้ยครับครูก็เคยสอนเนาะดังนั้นขอแค่นักเรียนรู้รูปแบบหลักการคิดนักเรียนก็พอเดาได้โอเคนะครับมันก็คล้ายๆกันใช่ไหมอ่ะครูขอย้อนนิดนึงสมมติข้อนี้นักเรียนอยากจะคิดแบบที่ครูทำได้ไหมครูพยายามให้เห็นหลายรูปแบบเนาะ ขออนุญาตเลื่อนนะนักเรียนข้อนี้ ข้อนี้ใช่ไหมเนี่ย แบบนี้มันก็คล้ายๆกับที่ครูสอนเหมือนกันใช่ไหมครับมันก็เหมือนกันนักเรียนเอา13บวก16ได้29แล้ว16บวก29ได้ตัวต่อมาก็ได้เช่นกันถูกไหมครับมันก็คิดหลายแบบมันหลักการเดียวกันครูพยายามให้นักเรียนเห็นภาพว่ามันมายังไงใช่ไหมครับ โอเคนะครับหวังว่าคลิปนี้คงเคลียร์ทุกอย่างเนาะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เดี๋ยวพบกับคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ